ครับ ตอนนี้นะครับเราก็ ตัดโกโก้นะครับ เช้าวันนี้นะครับ เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ เราเข้ามาตัดโกโก้ ของ เอ ที เอ นะครับ ของบริษัท เอ ที เอ วันนี้ก็มีนัดเก็บผลผลิตขายกันนะครับ ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ครึ่งโลนี่ก็โชว์หน่อยฮะ โชว์หน่อย ฮะ อันนี้ น้องเวียนะครับ มาตัดโกโก้แต่เช้าเลย ลูกนี้ก็ประมาณเจ็ดขีดนะครับ ก็โลละสิบห้าบาทนะครับ ตอนนี้ ที่ขายให้กับบริษัท เอ ที เอ ดูครับต้นหนึ่งเนี่ยเหลืองๆอย่างเงี้ยเก็บได้หมดเลย เป็นพืชที่เราปลูกไว้เมื่อ สองปีกว่าๆที่แล้วนะครับ นี่ก็ต้นโตให้ผลผลิตแล้ว ก็เป็นโครงการที่เราส่งเสริมให้ ในพื้นที่สอยดาวแล้วเนี่ยปลูกพืชเสริม พืชเศรษฐกิจเสริมขึ้นมาเพื่อ สร้างรายได้รายเดือนนะครับ ให้กับพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะพี่น้องชาวสวนลำไยนะครับ ที่ มีรายได้รายปีเนี่ยการปลูกโกโก้ไว้สักไร่สองไร่เนี่ยก็สามารถ มีรายได้รายเดือนหรือรายสัปรายสองสัปดาห์ได้ สองสัปดาห์ตัดครั้งนะครับ กับบริษัท เอ ที เอ นี่ผมก็ตัด ตามกำหนดที่บริษัทเขา เขานัดหมายเอาไว้นะครับ แล้วก็ สมาชิกของ เอ ที เอ นะครับ ก็วันนี้ก็มีการนัดหมายให้ตัดเช่น พร้อมกันนะครับ แล้วก็มีรถไปรับถึงที่ ที่สวนที่บ้านเลยทีเดียวนะ ลูกดกมาก ท่านใดสนใจ อยากปลูกนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เก้า เก้า สี่ เก้า หก ครับ ผมอรุณวงศ์มนัสครับ อยู่ที่สอยดาวครับผม ก็ผลผลิตก็หนักนะครับ หนักเก็บง่าย น้ำหนักดี น้ำหนักดีไปชั่งน้ำหนักได้เยอะเราก็ได้มีรายได้เยอะนั่นเองนะครับ ที่สำคัญคือไม่ต้องดูแลอะไรมากมาย ไม่ต้องฉีดยาพ่นยาอะไรนะครับ เขาออกดอกเองธรรมชาติ เก็บได้ ถึงห้าสิบปีเลยทีเดียว เก็บผลผลิตได้ถึงห้าสิบปี ยันลูกหลานเราเลยทีเดียวนะครับ เป็นอีกทางเลือกนะครับ พี่น้องครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ